สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ผ่านทางพระวาจาของพระองค์ จากการบันทึกของนักบุญมัทธิวนะครับ ในบทที่ 28 ข้อ 16 ถึงข้อ 20 ผมขออ่านตามสารวัตรฉบับนี้นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญสูงสุดของชีวิตคริสตชน วันนี้องค์พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ เป็นความหวังที่ มนุษย์ทุกคน เป็นต้นคริสตชน ได้เรียนรู้ถึงบ้านแท้นิรันดรคือเมืองสวรรค์ ก็ต้อง องค์พระเยซูเจ้าทรงเคยตรัสไว้ว่า สวรรค์เป็นของผู้ที่ มีความอดทนและพยายามนะครับ ผมขออ่านตามสารวัตรนี้เลยนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2023 เป็นปีที่ 11 ฉบับที่ 512 สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ พระวสารของนักบุญมัทธิว ในบทที่ 28 ข้อ 16 ถึงข้อ 20 นะครับ <coughs> แบ่งปันพระวาจาวันนี้พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ สวรรค์เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามแห่งชีวิต ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจ ด้วยความอดทนและพยายาม เป็นการฟันฝ่าการชนะใจตนเอง ให้พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้นำทางชีวิต โดยมีความเชื่อความวางใจ ความหวังและความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ยินดีรับใช้ทุกคนตามกำลังความสามารถ โดยอาศัยพระจิตเจ้าทรงช่วยเหลือ กล้าหาญเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนำข่าวดีของพระเยซูเจ้า ข่าวดีแห่งความจริงไปประกาศด้วยความชื่นชมยินดีจนสุดปลายแผ่นดิน ถึงความเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงยอมรับสภาพบาป ทรงยอมรับทรมาน สิ้นพระชนม์ และทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันที่3เพื่อเป็นแบบฉบับแก่มนุษย์ทุกคนที่มีความเชื่อ วันนี้พระองค์ทรงนำศิษย์ทั้ง 11 คนไปยังแคว้นกาลิลี เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่บางคนยังสงสัยอยู่ว่า เมื่อพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรค์ต่อหน้าเขาเหล่านั้น เขาจะต้องทำอย่างไรต่อไป พระเยซูเจ้าทรงตรัสแก่บรรดาศิษย์อย่างชัดเจน อำนาจและการลงโทษขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นขององค์พระเยซูเจ้าทั้งครบ สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้ศิษย์ทั้ง 11 คนกระทำมี 4 เรื่องสำคัญ 1. จงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา การจะนับถือใครเป็นอาจารย์ บุคคลต้องเปิดใจและยอมรับคำสั่งสอน จึงสามารถเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ได้ ถ้าไม่เปิดใจ กระบวนการเรียนรู้ก็ไม่เกิดขึ้น และขั้นตอนต่อไปก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน 2. ทำพิธีล้างบาปให้เขาเดชะพระนาม พระบิดาพระบุตรและพระจิต ชีวิตหนึ่งชีวิตเมื่อเปิดใจ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้า พระจิตเจ้าและการอภัยบาป เข้าใจในพระฤทธานุภาพของพระเจ้า เข้าใจแผนการความรักของพระเจ้า จึงก้มลงกราบ รับศีลล้างบาปด้วยความชื่นชมยินดี สัญญาที่จะมีความเชื่อมั่นคง และพร้อมที่จะปฏิเสธบาปในทุกกรณี ขั้นตอนที่ 3 ขอปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อ โดยยึดมั่นตามพระวาจาของพระเจ้า จากพระคัมภีร์ตลอดการเดินทางของชีวิต 4. องค์พระเยซูเจ้าจะทรงอยู่กับทุกคนตราบจนสิ้นพิภพ นี่คือความรักความห่วงใยที่แท้จริง แม้นว่าพระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์แล้ว ทุกๆคำภาวนาที่ร้องเรียกหาพระองค์ พระองค์จะทรงสดับฟัง และทรงยินดีช่วยเหลือในทุกๆเรื่องตามความจำเป็นและเหมาะสม หลายๆ ครั้ง องค์พระเยซูเจ้าทรงให้กำลังใจทุกคน เป็นต้นอย่าหวั่นไหว อย่ากลัว และวันนี้เราจะอยู่กับท่านตราบจนสิ้นพิภพ มีเพียงเงื่อนไขเดียวสำหรับชีวิตที่ยังเหลืออยู่ เมื่อมีปัญหาทุกข์ท้อหาทางออกไม่ได้ ตั้งใจสวดภาวนาด้วยความเชื่อ คุยกับองค์พระเยซูเจ้าซื่อๆ เหมือนคุยกับพี่ คุยกับพระอาจารย์ หรือคุยกับพ่อคือพระบิดา พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งเราแน่นอน อย่าได้หมดหวังหรือเสียกำลังใจ ก้าวเดินต่อไปด้วยใจมั่นคง พระองค์จะทรงมีทางออกให้กับทุกเรื่อง แม้บางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลา ถ้าไม่เร่งรัดเร่งรีบ พระเจ้าทรงมาทันเวลาเสมอ ขอให้มั่นใจ พระองค์จะไม่ทรงให้เราเป็นลูกกำพร้าอย่างแน่นอน เมื่อทำได้ทั้ง4ข้อ สวรรค์ก็เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ในโลกนี้นะครับ นี่คือจากสารวัตรฉบับนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่อาจจะทุกข์จะท้อมีปัญหาทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเวลานี้ แต่ความหวังแท้ของเราทุกคนคริสตชนก็คือเมืองสวรรค์ ได้พบกับพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้กราบแทบพระบาทพระองค์ เมื่อวันนั้นมาถึงอันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของบุคคลนะครับสำหรับพี่น้องอื่นๆ การเดินทางชีวิตก็เดินต่อไป เดินในหนทางแห่งความดี คิดดีพูดดีทำดี แม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดนะครับ ก็อย่าได้ทุกข์อย่าได้ท้ออดทนและพยายามเดินต่อไป ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน คือมุ่งกระทำแต่ความดีนั่นเอง ตนเองครอบครัวชุมชนสังคม ก็จะมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับ ขอพระผู้เป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ และเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ